โอ้ไม่ตัวน้อยจัง
ฮะ
ตัวน้อยแท้
เล็ก ปลากันมันนี้
เออ
ปลายังไม่ขึ้นมา
มาแล้วครับมาแล้ว
น้ำไม่เชื่อตีลงไปกันเลยไหม
ละ
เออ
ปล่อยจมเหรอ
ไปจมนิดเดียวครับผม
นี่
กระดีกระโหลกกะลาครับ ก็โดนนะครับกระดาบ นี่ใส่ละปลา
ที่ไม่เคย
โอ
กระดาษน้อย้ ไปเจ้าสี่โลไม่เอาสี่ขีด
เออ
ตัวเล็กครับแต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการ
นี่ครับ นี่ครับ
เปิดหัว ตัวแรก กระดาบครับผม
แก้ว
ดูสีเขียวสีเขียว
นี่ฮะ
กินไทเกอร์ ยอดเดี๋ยวปล่อยไปก่อนนะครับตัวนี้เล็กจัด
เอาละลุย
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วกระดีกระโหลกกะลาสีส้ม
แจ๋วครับแจ๋ว
ถ้าผิดหมายจะบอยู่ เออ
แล้ว
ถ้าผิดพันหัวสัก
นี่ครับกระดีกะโลกะลา
ดีกระโหลกกะลาสีส้มไงเด็ดเด็ดกันไปโอเคแก้ว
<laughs> เอ้ยสัตมิน
หมุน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  จับตรงนี้จับตรงนี้ อ่ะหมุนเลย
หมุนเลยหมุนเลย
โอ้ มีสู้ปลาครับ
<laughs>
มีสู้ปลาดาวครับอืมเก่งมาก
เก่งครับเก่ง นี่ดูหน้า ยิ้มหน่อย
ไหนไหนไหนปลาอยู่ไหนหมุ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 น
ยกคันขึ้นด้วยสันมิน
หมุนหมุนหมุนต่อคันขึ้นคันขึ้น
ยกคันขึ้น
อ่ะหมุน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 
อ่าหมุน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 
หมุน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  อืม
มาแล้ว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 
โอ้นู่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืมหมุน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  อ่ะมันขึ้นอืบอ่ะหมุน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 
เอานี่ไงอยู่แล้ว
อือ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 
เอาจะได้
อู้อู้อู้สู้
เอาโอ้โอ้โอ้
อู้อู้อู้
จะได้
อ่ะหมุนเลยลูกนี่มาละปลามาละหมุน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 อุ้ยนี่ไง
อุ้ยไป
ว้า
มาแล้
วเย
ว
เอาว่าจะรุดเดี๋ยวมาแล้ว
้ อ่า
มาแล้วอันเด็ด
ยังไงโอ
ว้าว
้
จะไม่ดีเลย
โอ้
เอาเอาไปแล้ว
ปล่อยออโต้
โอ้ไปจอยโอเคครับกะโหลกกะลาสีเขียว
เอา ไม่ว่างก็โดนติดต่อเลยครับ
โอ้ยไปจอย
วุ่นวายแล้วชั่วโมงนี้ ก็ดีกะโลกะลาก่อความวุ่นวายครับ
แรงกว่าเพื่อนเลย
สามโดนไหม
สามทีครับสามทีครับโดนไหม
โดนไม่โดน
โดนไหม
โดนไม่โดน
โอ้
โอ้ป่านเชียร์มวยละ
ยสามสามเถื่อ นี่ <laughs> ขาดว่าสามทีพอติดโอ้
ไม้เดียว
โอ้
โดนเอา
โดน
รุด
ลุดโอ้วัดแรงพูด
เอารุดได้รุดเอาเดี๋ยววะ
โอ้ฝูงปลาเล็กแล้วนี่
ปลาน้อยเดี๋ยวส่วนปลาน้อยออกก็ปลาใหญ่ก็มาแล้ว
เออ เอ๊ไม่สมศักดิ์ศรีเลย
ตีไปเจอละ
โอ้แต่กัดดีจัด
หลุดเฉย
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ เอ๊ะกัดสามทีโอ้ดุจริงๆว่ะ
หลุดเฉยเลย
ใช่งานเราติ
นี่ไง
นี่ไงโดนเลย
เนี่ย
อยู่ปลาอยู
นี่ของแท้
่
น้ำปิวมาแล้วครับ
อยู่บ่
อยู่
อืม
เรียบร้อย
ปลาน้อย ปลาน้อยกวนปลาใหญ่บ่ขั้นนะเขา
น้อยวันนี้ก็ทำพี่ฟิวแล้ว
เออ
ไหนมีเหี่ยวดอก
<laughs> เอ๊มาแล้วครับ
ครับ โอ้โหเป็นไงครับน้องๆ
วีเอฟกูได้ทำงานแล้ว
แต้มสองนะปิว
นี่ครับกระดีอะไรนะ
เย้ กะโหลกกะลา
กะโหลกกะลา
เอ
สีดำครับ
อันนี้ฮะ
อสีดำ
สีดำก็โดนเป็นไง
สีดำก็กัดเต็มที่โอ้นิดเดียวเลยดิ
นี่
ก็ยังว่าอยู่ว่ามันก็หลุดเลย
เกือบจะขาดด้วยแล้วปาก โอเคครับ
วันปลาทู
มันอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวทำไมมันเบาจังวะ
อยู่ เปิดมันแล้ว
ฮะ พองบอกครับโอ้ยปลาปลาปลา
ครับครับ
มีดิกดิกอยู่น้อยหนึ่ง ปลาสู้เหมือนหมึกจับอ่ะ
ยิ้มพอไปจับไป
สู้หมึกจับ
เออ
ขนาดตัวใหญ่มึง
เอ๊ะ
เออ
อ่ะ
อย่างน้อยก็เป็นปลา
เออทำไมก็แต้มแรกแล้วกันล่ะ
นี่ เอาละ
ใส่เดียวกัน
โอ้เกือบบ่ปัก กระดีกะโหลกกะลา แก้ว
ไม่ทอดได้ว่าฟัน
น้ำปิวโดนอีกแล้วครับ
อ้าวเจ้าหมาเลย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ตัวเล็ก
แล้วก็ช่างมาใส่
อย่างน้อยก็เป็นปลาครับนี่
แค่สอง
แต้มสองของน้ำปิวครับ
กระชังมาใส่กระชังมาใส่
ได้เหรอ
เดี๋ยวเลย
แต่งายอยู่กว่าที่แล้ว
กระดีกะโหลกกะลาครับ
เต็มคำ
เดี๋ยวครับผม อู้ ไม่ไม่รู้เลย อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวต่อมันเป็นอหย่าง
เออได้นะแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่มีไหมกระชัง
สบอหรอ
แค่ช่างเหรอ
ยกเลย
กันวินนี
ยก่ หมุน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  เออ อืมมัน
อืมเป็นยังไงนะ
ยกด้วย อึ๊บเออโอ้เป็นแล้วได้ป่ะนี่
นี่เป็นแล้วเป็นแล้ว
อืม ยกขึ้นเออ
ว้าวนี่ไงนี่ไง อ้าวยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยฉันมียิ้มหน่อย
สุดยอด มาดิกระดีกระโลกกระล่าเอาดิ
กันเลยกันเลยกันละ
นี่
โอเค